จากพี่ช่างโกนขนสุนัขออกหมดแล้วนะครับ เราจะเห็นร่องรอยของแผลผิวหนังเต็มตัว แล้วก็มีเห็บหมัดกระจายอยู่เต็มตัวเลยนะครับ พี่ช่างจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ ที่ช่วยลดเห็บหมัด ลดผื่นแดงผื่นคันที่เกิดจากเห็บหมัดกัดแบบนี้นะครับ หมักให้กับน้อง แล้วก็ใช้เป็นน้ำยากำจัดเห็บหมัดผสมด้วยนะครับ เห็บหมัดจะได้หมดไปเร็วๆขึ้น เห็นไหมที่พี่ช่างต้องมาทำตรงอ่างนะเพื่อว่าให้ควบคุมเห็บหมัดไม่ให้มันกระจายไปที่อื่นนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราตัดขน นี่พี่ช่างให้ดูนะครับ น้องมีสภาพขนยาว แล้วก็จะมี ที่แผลผิวหนังนะครับ กระจายอยู่ทั่วตัวเลย แล้วก็พร้อมกับเห็บหมัดนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดขนให้สั้นเพื่อที่จะ ให้น้องสบายตัวลดความอับชื้น แล้วก็จะได้กำจัดเห็บหมัดออกจากตัวน้องให้หมดนะครับ อย่างนี้เห็นหน้าน้องไหมมันมีขี้ตาสะสมเป็น เนี่ยฮะกลังอยู่ตรงบริเวณดวงตานะ เดี๋ยวเราจะเอาออกให้ น้องจะมีขี้ตาที่เป็นขี้ตาแฉะด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าน้องเป็นตาอักเสบด้วยหรือเปล่า แต่ว่าอย่าให้น้องอยู่ในสภาพนี้นานๆนะครับ มันจะทำให้น้องเป็นตาอักเสบได้นะครับ นี่จะมีขี้ตาที่ปิดดวงตาอยู่นะครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะอาบน้ำแล้วก็ถูเอาขี้ตาที่ปิดตาออกให้นะ อาบน้ำตัดขนแล้วน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับ เรารับทุกสภาพขอให้พาน้องมานะครับ เราจะได้ช่วยเหลืออาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัด แล้วก็ดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้น้องนะครับ รับหมดทุกสภาพผิวหนังและขนนะครับ ไม่ปฏิเสธลูกค้าติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ที่ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องอาบน้ำตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ ใจเย็นใจเย็น ไม่ก่อนไม่ก่อน นี่น้องมีเห็บหมัดเยอะนะครับ พี่ช่างขอทำงานในอ่างนะครับ เพื่อที่จะ จำกัดบริเวณไม่ให้เห็บหมัดมันกระจายออกไปบริเวณจุดอื่นนะครับ เราก็จะพาน้องหมาเข้ามาตัดในอ่างแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรา ตัดขนเสร็จแล้วก็จะอาบน้ำแล้วก็คลีนเอาเห็บหมัดออกให้หมดนะครับ จะมีเห็บหมัด เยอะอยู่นะครับ กระจายอยู่ทั่วตัวน้องเลย แล้วก็สภาพขี้ตาที่อยู่ ปิดตาน้องนะครับ น้องจะมีขี้ตาปิดตาเลย ต้องบอกให้เจ้าของช่วยเช็ดออกให้นะครับ ไม่งั้นแล้วมันจะ กัดดวงตานะ จะทำให้น้องเป็นตาอักเสบหรือว่าเข้าขั้นตาบอดได้นะครับ ต้องคอยสังเกตน้องหน่อยนะ เพราะว่าขี้ตามันปิดแบบ ปิดแน่นเลยนะครับ นี่ฮะ ปิดตาน้องแน่นเลยเห็นไหมครับ นี่นะฮะ ต้องสังเกตน้องหน่อยนะ แล้วก็เอาขี้ตาออกให้น้องหน่อยนะครับ เย็นหน่อยลูก ขี้ตามันปิดตาน้องนะครับพี่ช่างตัดแล้วก็เปิดเอาขี้ตาที่ปิดตาออกให้แล้วนะเห็นไหมครับ ใจเย็นใจเย็นน้องระแวงแล้วก็น่าจะเจ็บนะครับน้องจะจะกัด เห็นไหมครับนี่ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวออกให้ ไหนนี่เห็นตาแล้วเห็นไหมนี่ จะมีขี้ตาแล้วก็อาจจะมี เหมือนหนองนะตรงนี้ เต็มตาเลยขี้ตานะครับ จะตัดออกให้แต่น้องร้องนะ <laughs> น้องโวยวายใจเย็นใจเย็นนิดเดียวครับนิดเดียวนิดเดียว อย่าดิ้นนะ อย่าดิ้นนิดเดียว จากพี่ช่างโกนขนสุนัขออกหมดแล้วนะครับเราจะเห็นร่องรอยของแผลผิวหนังเต็มตัวแล้วก็มีเห็บหมัดกระจายอยู่เต็มตัวเลยนะครับ พี่ช่างจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับที่ช่วยลดเห็บหมัดลดผื่นแดงผื่นคันที่เกิดจากเห็บหมัดกัดแบบนี้นะครับ หมักให้กับน้องแล้วก็ใช้เป็นน้ำยากำจัดเห็บหมัดผสมด้วยนะครับเห็บหมัดจะได้หมดไปเร็วๆขึ้น เห็นไหมที่พี่ช่างต้องมาทำตรงอ่างนะเพื่อว่าให้ควบคุมเห็บหมัดไม่ให้มันกระจายไปที่อื่นนะครับเพราะว่าเวลาที่เราตัดขนแล้วเนี่ยจะมีเห็บหมัดหลุดร่วงออกมาก่อนนะแล้วก็เวลาอาบน้ำใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรช่วยไล่เห็บหมัดออกไปแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาจากตัวสุนัขแล้วก็ไต่อยู่ ทั่วๆไปอันนี้นะกว่ามันจะตายก็คือพวกที่โดนแชมพูแล้วโดนน้ำยากำจัดเห็บหมัดแล้วเนี่ยมันก็จะไต่ออกไปตายนะครับแต่ก็ใช้ระยะเวลาประมาณนึงนะทำให้มันดูน่ากลัวมันไม่ได้ตายทันทีนะครับเพราะเป็นแชมพูสูตรสมุนไพรมันก็จะค่อยๆไต่ออกไปนะเราก็จะหมักให้ทั่วตัวนะครับ ให้ทั่วเห็บหมัดบริเวณที่มีเห็บหมัดนะเห็นไหมครับตรงใต้คอนี่เยอะเลย แล้วก็อาจจะต้องหมักให้ ตรงบริเวณใบหน้าด้วยนะเพราะว่ามันมีเห็บหมัดเกาะอยู่ นะครับเป็นแชมพูสูตรสมุนไพรไม่ต้องกลัวเรื่องอันตรายจากสารเคมีนะครับ อันนี้ก็จะมีแผลผิวหนังเต็มตัวน้องเลย เดี๋ยวพี่ช่างจะหมักแชมพูสูตรสมุนไพรเสร็จแล้วอาบน้ำให้นะครับจะหมักไว้ประมาณสิบนาทีแล้วก็ล้างออกนะครับทำสองรอบเพื่อให้น้องสะอาดขึ้นแล้วก็จะขัดเอาพวกคราบแล้วก็ที่เป็นสะเก็ดผิวหนังออกให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ ช่างอาบน้ำแล้วก็แช่น้ำยากำจัดเห็บหมัดให้แล้วนะครับถ้าเจอเห็บหมัดอีกจับแช่น้ำไปเลยนะครับแล้วก็อันนี้เจ้าของเขารีบมาเอานะมันจะใช้เวลาอีกประมาณสักสองสามชั่วโมงเห็บหมัดถึงจะเริ่มไต่ออกไปตายนะครับแต่ว่าเจ้าของรีบกลับบ้านก่อนก็เลย ไม่ได้เป่าแห้งนะครับแต่แช่น้ำยากำจัดเห็บหมัดไปให้แล้วแล้วก็แช่เป็นแชมพูสมุนไพรที่ช่วยลดพวกผื่นแดงผื่นคันให้น้องแล้วนะครับ ขอให้น้องหายไวๆนะอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ควรจะมียากำจัดเห็บหมัดนะครับแล้วก็ยาป้องกันเห็บหมัดไว้กับตัวน้องนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เห็บหมัดจับขึ้นมาขึ้นตัวน้องอีกนะครับแล้วก็กำจัดเห็บหมัดบริเวณรอบๆบ้านด้วยครับเห็บหมัดจะได้หมดไปอย่างรวดเร็วนะครับขอบคุณครับ